นายกรัฐมนตรีประชุมบูรณาการสร้างความเชื่อมั่นยกระดับการดูแลความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยว เน้นย้ำทุกส่วนค่ะต้องช่วยกันสร้างความมั่นใจให้นักท่องเที่ยว นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมหารือเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนโดยมีนายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานายรัฐชาลีจันทร์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการต่างประเทศพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทศักดิ์ศิราเผือกอ่ำผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวและนายแพทย์พรหมินทร์เลขาธิการนายกรัฐมนตรีร่วมประชุม นายกรัฐมนตรีได้กล่าวค่ะว่าการประชุมครั้งนี้มีเป้าหมายสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวจากผลกระทบของข่าวลือและข่าวปลอมโดยเฉพาะกรณีชาวจีนที่ได้รับข้อมูลผิดๆเกี่ยวกับประเทศไทยซึ่งรัฐบาลได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและมุ่งเร่งแก้ไขปัญหานี้ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้รายงานว่าในช่วงของวันที่ 1 ถึง 31 ธันวาคม 2567 มีนักท่องเที่ยวชาวจีนเฉลี่ย 17,265 คนต่อวันและในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 มกราคม 2568 มีจำนวนเพิ่มเป็น 17,608 คนต่อวันแม้จะมีกลุ่มนักท่องเที่ยวใหม่บางส่วนยกเลิกการเดินทางและได้เสนอแผนเร่งด่วนอย่างเช่นการเพิ่มความเข้มงวดในด่านตรวจการตรวจสอบข่าวปลอมร่วมกับกระทรวงดิจิทัล และการประชาสัมพันธ์เชิงรุกในตลาดจีนพลตำรวจเอกกิติรัตน์ได้รายงานว่ามีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการรักษาความปลอดภัยนักท่องเที่ยวและพัฒนาแอปพลิเคชันช่วยเหลือนักท่องเที่ยวพร้อมกับยกระดับศูนย์รับแจ้งเหตุ 1155 เป็น One Stop Service ทางด้านพลเอกพนาได้รายงานว่ากองทัพบกค่ะได้สกัดกั้นการลักลอบทำผิดกฎหมายในพื้นที่ชายแดนอย่างเช่นการปราบปรามการค้ามนุษย์และธุรกิจผิดกฎหมายรวมไปถึงการรื้อถอนเสาสัญญาณอินเทอร์เน็ตผิดกฎหมายใกล้ชายแดนเพื่อสนับสนุนความมั่นคงทั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้ระบุว่ารัฐบาลตั้งเป้าฟื้นฟูภาพลักษณ์ประเทศไทยให้กลับมาเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าเชื่อถือและปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วโลกโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนโดยเตรียมทำคลิปประชาสัมพันธ์ภาษาจีนด้วยตนเองโดยใช้ระบบ AI สื่อสารตรงถึงนักท่องเที่ยวจีนเพื่อเน้นย้ำความปลอดภัยและการต้อนรับอย่างอบอุ่นของประเทศไทย
ก็วันนี้ค่ะก็เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็หน่วยงานที่สำคัญนะคะ เตรียมเรื่องการท่องเที่ยวต่อ เพราะว่าจริงที่ผ่านมาก็อาจจะเห็นได้ว่ามีข่าวเรื่องนักท่องเที่ยวมาที่ท่านผบ.ช่วยดูอยู่ว่าที่โดนจับตัวอะไรของจีนอะไรนั่นนะคะก็เลยมาเรียกมาคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีข่าวถูกปล่อยข่าว ที่ข่าวไม่จริงนะคะ โดยใช้ทั้ง I.O. แล้วก็ใช้ทั้งข้อมูลข่าวสารที่ไม่จริงเกี่ยวกับเมืองไทยเยอะ ตอนแรกๆก็มีในเรื่องของอะไรนะเข้ามาเมืองไทยจะถูกลักพาตัวจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่อง concern ใหญ่ของรัฐบาลนะคะ แล้วก็ทางตำรวจด้วย เพราะฉะนั้นก็มาคุยกัน แล้วก็หาทางออกว่าวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราเตรียมเรื่องความมั่นคง ให้เต็มที่นะคะว่าเมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามาประเทศเราแล้วเนี่ยจะปลอดภัยตัวดิฉันเองนะคะ เดี๋ยวจะอัดคลิปนะคะ ซึ่งจะใช้ AI ช่วยนะคะ เพราะดิฉันพูดภาษาจีนไม่ได้นะคะ แต่ว่าดิฉันใช้ AI ช่วยพูดภาษาจีน เพราะว่าคอนเทนต์ที่เป็นภาษาไทยหรือว่าแปลข้างล่างอะค่ะ ไม่ได้ผลดีเท่าคนที่พูดเป็นภาษานั้นๆ โดยเฉพาะที่ของจีนนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมีการอัดคลิปกันค่ะ เป็นการแปล AI เป็นภาษาจีน เพื่อจะสื่อสารกับคนจีนว่าเราเตรียมความพร้อม ประเทศไทยมีความพร้อม ในการที่จะรับนักท่องเที่ยวตำรวจดูแลพร้อม กระทรวงท่องเที่ยวจัด facility ทุกอย่าง คือถ้ามาเมืองไทยก็คือสนุกแน่นอน